พูดคุยพูดจาภาษานกไม่ว่าแต่ขอหรือกงนกมิตรภาพติดปีกคบกันไม่ต้องมีชนชั้นพวกเราเป็นพ้องกันทางนั้นมิตรภาพติดปีก มิตรภาพติดปีก
อืม
แล้วปัจจุบันพี่นุชดูแลเองเลยไหมครับนกที่เลี้ยง5ตัวเนี่ย
ดูแลเองแล้วก็มีน้อง
ครับ
ให้น้องช่วยดูแลเวลาไม่ว่างทำงาน แข่งขันแมตช์ใหญ่ๆ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งจะมาดูแลเอง
เราก็ออก
จะทำเองหมดทุกอย่าง
เทคนิคของพี่นุชเนี่ยเวลาจะตัดสินใจเอานกตัวหนึ่งเข้าบ้านเนี่ย มีวิธีดูหรือคัดเลือกยังไงครับ เรายังอยู่กับพี่นุชนะฮะแล้วก็พี่หนุ่ยนะครับผมสามกษัตริย์แห่งยุคปัจจุบันนี้นะฮะ
ครับ
เต็มอิ่มเลยนะวันนี้นะ
เต็มอิ่มเมื่อกี้แบบอาหารตามาแล้วแต่ตอนนี้ขอแบบเรื่องความรู้หน่อย
อ่า
ให้เพื่อนๆแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆหน่อยปัจจุบันพี่นุชเลี้ยงนกอยู่กี่ตัวครับ
ครับ 5ตัวครับ
5ตัว
ครับ
พอแล้ว
พอแล้วครับ
สำหรับบ้านหลังเล็กๆแต่เมื่อกี้เราเข้ามาเราก็
บ้านหลังเล็กๆแค่นี้ก็พอแล้ว
มีสองหลัง
ดูแบบ ไม่เราเข้ามาเราก็ดูแบบเหมือนระบบจัดระบบได้ดีเป็นสัดส่วน
ดี เพราะนกน้อยมันก็เลี้ยงนกน้อยอะแต่เน้นคุณภาพอะดีอยู่แล้ว
คือจริงๆพี่นุชเลี้ยงจำนวนน้อยอย่างนี้มานานแล้วใช่ไหม
เลี้ยงมานานแล้วครับ
หรือเคยเลี้ยงแบบระดับแบบ10 20 30ตัวไหม
ไม่มีไม่เอาครับ
ไม่เลยเหรอ
เลี้ยงในไหมเด็กๆได้ที่บอกว่าซื้อนกป่ามาใส่คอกรวมๆ
ตอนนั้นได้
อ่า
เด็กๆนั่นได้
แต่พอเลี้ยงเพื่อการแข่งขันแล้ว
ซีซัวมั่วไปเรื่อยใช่
คือคัดเน้นๆเลย
ใช่ครับ นี่เยอะสุดแล้วครับ 4ตัว5ตัวอย่างเนี้ยครับจริงๆไม่เกิน 4ตัวครับ
เออ เหตุผลคืออะไรครับ
คือคุณภาพเวลาการแข่งขันเราได้แข่งได้ทุกตัวเราดูแลใจใส่มันทั่วถึงกว่า
อ่า
ใช่ครับแล้วทุกตัวเนี่ยเราเลี้ยงมันต้องแข่งได้ทุกตัว
ยี่คุยหลังไมค์พี่หนุ่ยเมื่อก่อนก็เลี้ยงเยอะ
เลี้ยงเยอะเลี้ยงเยอะครับ
ปัจจุบันก็
ก็
5ตัว
ได้ครูบอกกันแหละอย่าไปเลี้ยงมันเยอะเลย
เนี่ย pattern เดียวกัน
เราก็มามองว่าเอ้ยมันก็ใช่เว้ยเลี้ยงไป รออีก3 ปี4 ปีกว่ามันจะเล่นได้แล้วเล่นได้หรือเปล่าไม่รู้ อะไรประมาณเนี้ยเราก็คิดไปคิดมาเออก็จริงก็เลี้ยงไอ้ที่มัน
เอาชัวร์ดีกว่า
เอาไปเที่ยวได้เอาไปซ้อมราวอะไรได้สนุกสนานดีกว่า เวลา เราเอาไปแล้วนกเราไม่เล่นอ่ะใจมันก็เหี่ยว
ใช่
กลับมาก็มันก็ไม่สนุกอย่างน้อยเราไปเที่ยวบ้านเพื่อนเที่ยวกับเพื่อนบ้างนกมันอยู่ในเกรดที่มัน
มันไม่สนุก
อ่ะเวทเดียวกัน
ร้องเล่นได้
เออ
มันอยู่ในเวทใกล้กัน
เออ ใช่
เวลาขึ้นราวมันก็ไม่อายเขาแหละ
ครับ
ใช่จริงเลย
มันก็ไม่ต้องแบกเขา
ไม่งั้นมันก็จะเป็นการเหมือนว่าตัวนี้เราก็รอตัวนั้นก็เราก็รอตัวนู้นเราก็รอรอไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เล่น
ผมเริ่มได้ใจความแล้วก็แค่แบบมีน้อยๆแต่คุณภาพ
ถูกต้อง
ยังดีกว่าเยอะๆแล้วเราจับทางไม่ถูก
ใช่
ถูกต้องครับ
ใช่
แต่กูก็บอกทุกคนนะว่าเลี้ยงน้อยๆ
แต่ถ้าเราไม่ได้เน้นแบบไปเที่ยวราวซ้อมเที่ยวอะไรจะฟังเสียงอย่างเดียวก็หาแต่ฟังเสียงอย่างเดียวไปก็ไม่ได้ติดประเด็นอะไร แต่ก็ ไม่ต้องเลี้ยงเยอะเพราะเราเลี้ยงเองเราก็ สี่ตัวห้าตัวหกตัวเราก็ยังพอไหวเยอะกว่านั้นเราเริ่มลำบากแล้ว
อืม อืม
บ้านเราไปหาที่แขวนเพื่อหลบไม่ให้มันเจอกันอย่างเงี้ย
ก็เหนื่อยแล้วนะหามุมบ้าน
ก็เหนื่อยแล้วครับอ่าครับอืม
แล้วปัจจุบันพี่นุชดูแลเองเลยไหมครับนกที่เลี้ยง5ตัวเนี่ย
ดูแลเองแล้วก็มีน้อง
ครับ
ให้น้องช่วยดูแลเวลาไม่ว่างทำงาน
อืม
แล้วก็ให้น้องมันดูแลอาบน้ำทุกอย่างถ้าว่าเวลาแกง แข่งขันแมตช์ใหญ่ๆ
อืม
ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งจะมาดูแลเอง
เราก็ออก อื
จะทำเองหมดทุกอย่าง
ม
เตรียมนกเอง
นอกจากไม่ว่างเตรียมนกเองเก็บรายละเอียดหมด
เก็บรายละเอียดว่างั้น อืม
ดูอาการมันทุกอย่างหมดใช่ครับ
อย่างนี้ก็น้องก็ต้องคอยรายงานความพร้อมนกทุกวัน
น้องคอยรายงานใช่ครับต้องถามเวลาก่อนจะแข่งเนี่ยเอ้ยนกพร้อมไหมดีไหม
ตัวไหนพร้อมอืม อืม
เราต้องดูว่าสนามไหนตรงไหนไปตัวนี้ไปตรงไหนตรงไหนได้บ้าง
เพราะนกแข่งแต่ละตัวเขา
ไม่เหมือนกัน
บางตัวเขาเลือกสนามนะ
ใช่ครับบางตัวเลือกสนามนิสัยแต่ละตัวไม่เหมือนกัน
อืม
ครับ
ณปัจจุบันเนี่ย เทคนิคของพี่นุชเนี่ยเวลาจะตัดสินใจเอานกตัวหนึ่งเข้าบ้านเนี่ย มีวิธีดูหรือคัดเลือกยังไงครับ
หนึ่ง ที่บอกครับว่าเราอย่าสร้างฝัน เราอย่าให้คนรอบข้างเราที่ต้องมานั่งถึงอนาคต
เราซื้อความจริง
ซื้อความจริงเอาความเป็นจริงดูในลาว
อืม อืม
นะครับและดูความเป็นจริงดูนกมัน ผมยังใช้คำว่าโบราณอยู่เลย
อืม
หนึ่งไม่ใช่เห็นสนามเดียวแล้วซื้อเลยไม่ใช่
อืม
ผมต้องดูหลายสนามต้องดูนกเดินทางได้ด้วย
อืม
กลางค่ำกลางคืนนกเดินทางได้ด้วยแล้วก็ไปแข่งต่างจังหวัดหรือพื้นที่ว่ามันเก่งจริงไม่เก่งจริง
อืมอืม
ต้องดูภาพรวมหลายอย่างและการร้องสม่ำเสมอ ต้นกลางปลายมันจะแผ่วไม่แผ่ว
อืม
ใช่ครับแล้วเราประเมินของคนที่เจ้าของเดิมเขาเลี้ยงเป็นยังไงบ้างเขามีเวลาหรือเปล่า
อืม อืม
และดีไม่ดีและเราประเมินอีกทีหนึ่ง
อืม
เรา ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือการวัดดวงต้องเสี่ยงกันบ้าง
อืมอืม
จะเอาด้วย 100% ไม่ได้
อืม
ต้องวัดดวงกันบ้าง
ปัจจุบัน5ตัวมีตัวไหนบ้างครับมงคลละหนึ่ง
มงคล
อืม
เพชรครับ
โหเพชรนี่เมื่อกี้ได้ยินเสียงแล้วเสียงแตกๆออกแกนนกแก่เลย
ครับ
แก่จัดเลย
ครับ
แล้วใครครับ
ซูป้า
สูป้า
แล้วก็เพี้ยน
เพี้ยน
แล้วก็หลุยตัวหนึ่ง
หลุย
ครับ
หลุยก็คือตัวใหม่ตัวนี้บอกตามอยู่ 3 ปี
ตัวใหม่ดาวรุ่งเพิ่งใหม่
นี่5ตัวที่พูดมานี่ปัจจุบันนี่กินที่หนึ่งกันแล้วทุกตัว
กินที่หนึ่งหมดทุกตัวเลยครับ
มีอย่างนี้พอแล้ว
ครับ
มีตัวไหนจะแบ่งให้ทีมงานมิตรภาพติดปีกเอากลับไปบ้าง ขออย่างนี้ขออย่างนี้เราไล่กันทีละตัวดีกว่า
ครับ
เริ่มจากมงคลครับ
มงคล
นั้นนะแต่มันลงจกจกจกที่กุลีเป่าไม่มีตัวไหนชนะมัน ใช่ก็ข้าวสองเด้งที่โบดำอ่ะ ว้าอะไรเนี่ยโอ้ ไอ้อันนี้นี่ว่าอย่างนี้ถ้าเป็นไพ่พวกเก้าสองเด้งจริงโบดับมา อ๋อจริงถ้าเป็นไพ่นะ ถ้าเด้งกินเด้งมันจะแม่งกินถึงรูก้นครัวเลยอ่ะ
อยู่กับพี่นุชมากี่ปีแล้วครับ
5 ปีแล้ว 2000 นะ 2005 ปีแล้วนั่นนะครับ
6 ปี 6 ปี
4-5 ปีแล้ว
อืม
5 ปี
ไปถูกใจอะไรนกตัวนี้ครับทำไมถึงได้รับมันในการครอบครองครับ
ครับ ถูกใจตัวเนี้ยตามซื้อมาตั้งนานแล้ว
อืม
ตามซื้อจนตอนนั้นหานกอยู่กับเพื่อนคนหนึ่ง หานกอยู่ว่าเดี๋ยวจะเอาตัวเนี้ย แล้วเห็นมันหลายรอบแล้ว
อืม
และมันเคยแข่งแล้วได้แมตช์แสนมัน battle มันก็ดีกว่าเพื่อน
อืม
เมื่อก่อนเสียงมันไม่ออกขนาดนี้
อืม
คือตามหลายรอบแล้ว เขาบอกว่า จะขายราคานี้ก็บอกว่าถ้าเขาต่อ50,000ก็ขายเขาไปดิไม่ต้องขายผมแต่ผมซื้อราคานี้ผมรับได้แค่นี้
อืม
จนวนไปวนมาที่แบงค์บอกว่านกมันเลือกเจ้าของ
อืม
จนผลสุดท้ายก็มากลับให้ถึงผมถึงหน้าบ้าน
ขับมาให้ถึงหน้าบ้าน
ใช่ครับ
ยอมใจอย่างเงี้ยครับ
เขาเอามาให้ผมถึงหน้าบ้าน
โควิดไงช่วงนั้นไม่มีสนามแข่งไม่มีงาน
โควิดหลายอย่างภาพรวมไม่มีใครซื้อไม่มีใครเอาผมตามซื้อทุกตัว
ใช่
ที่ตัวเราเห็นไว้
ถ้าช่วงนั้นเป็นโควิดมันก็ช่วงขาลงของนกหัวจุก
ขาลงของนกของกงทุกอย่างไม่มีใครลงทุนไม่มีใครไปเสี่ยงตังในตรงนั้น
ทำไมถึงกล้าซื้อทำไมถึงแทงสวน
เพราะแทงสวนเนี่ยผมเป็นคนชอบวัดดวงผมกล้าได้กล้าเสีย
อืม
ผมชอบแนวนั้นมากกว่าแล้วก็ ผมถือว่าพรุ่งนี้หรือวันรืนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ผมคิดอย่างนั้นทุกวัน ผมไม่มั่นใจตัวเอง แล้วก็ซื้อสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราอยากได้ช่วงมีโอกาสแล้วเราต้องรีบคว้า
อืม
เพราะหลังจากนั้นเหมือนเราจะไม่มีโอกาส
เราก็ไม่รู้จะได้วนมาเจออีกทีเมื่อไหร่นะ
วนมาอีกทีเมื่อไหร่หรือเขาจะขายเราหรือเปล่าหรือเขาจะให้เราหรือเปล่า นะครับแล้วก็ไม่มีใครกล้าเสี่ยงในเรื่องช่วงของโควิดที่เอาตังออกมาใช้
ใช่ใช่
ทุกคน save cost หมดเลย
ผมถึงถามไงว่า
ครับ
มันคือการลงทุนเลยนะพี่นุช
ผมซื้อสวนไปเลย
มันไม่ใช่ซื้อแบบสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักอย่างเดียวนะสำหรับผมเงินขนาดนั้นมันเหมือนกับเราลงทุนเพื่ออะไรบางอย่างนะ
ครับ ถูกต้องครับตอนนั้นผมซื้อกรงซื้อนกอ่ะเป็นล้านเลย
อืม
ช่วงนั้นนะครับช่วงโควิดช่วงนั้นเดียวผมใช้เงินมากเลย แต่ผมไม่กลัวก็ผมบอกว่าผมกล้าได้กล้าเสีย
อืม
ผมเป็นชอบวัดดวง แต่เราสิ่งที่เราถนัดนะสิ่งที่เราชอบ
สิ่งที่เรารู้จริง
สิ่งที่เรารู้เราชอบเราถนัด
แต่จริงนะเพราะช่วงโควิดอ่ะมันเขาเรียกอะไรงานไม่มีเงินมันหาย
ถูกต้องครับ
คนบางคนที่แบบเขาเคยซื้อของมาแพงๆอย่างกงราคาเป็นแสนเนี่ยเขาหั่นแตงเหลือครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย
ถูกต้องผ่าแตงหมดเลย
ผ่าแตงหมดเลย
ถูกต้องครับ
แล้ว ใครมีเงินเย็นหรือชอบของพวกเนี้ยราคาขนาดนั้นอ่ะจะมีโอกาสได้มาซื้ออีกทีเมื่อไหร่อ่ะ
ครับ
ใช่ไหมก็ต้องยอมกล้าซื้ออ่ะนะพี่เจต
จริงจริง
ใช่ครับ
นะ ช่วงนั้นนี่
เดี๋ยวผมงงนิดนึงได้ไหมผมเจอศัพท์คำเนี้ยใน Facebook เยอะมากเลยไอ้ผ่าแตงเนี่ยมันหมายถึงอะไรอะ
ผ่าแตงก็หั่นครึ่งไง
ผ่าแตงก็คือหั่นครึ่งเหมือนกับซื้อมา30,000ขาย 15,000
ขายครึ่งราคาไง
อะไรอย่างนั้นน่ะ
ขาย 10,000อย่างเนี้ยผ่าแตงเลยเขาเรียกใน
หั่นครึ่ง ผ่าแตงเลย
เป็น
ทำนองผ่าแตง
สำนวนสำเนียงใต้อะไรเงี้ย
ภาษาใต้แหละลด
คือ
ออกภาษาใต้
ภาษาใต้
ราคา
ใช่ไหมเออ
ภาษาใต้คือผ่าแตงเลย
อ่า
ผ่าแตง
ครับ ผ่าแตงนะครับแล้วก็ในผ่าแตงเนี่ย
ใช่ แต่ถ้าอุ้มแตงต้องถามนี่
ใช่
อันนี้ถนัด
<laughs>
ถ้าอุ้มแตงถามเพื่อนผมเนี่ย
อืม
ดูทำหน้าเลิกลัก
โคตร
แก้ไม่ทัน แก้ไม่ทัน
กำลังฟังเพลินๆเลยนะ
อ่าแต่
กำลังฟัง
เออ
ยุคนั้นนะ
สาระไอ้สัตว์
ตอนนั้นก็คว้ามาเยอะได้มาเยอะ
ผมซื้อผมบอกตรงผมซื้อ
ไม่ว่าจะนกจะกง
เป็นล้านนะครับ ผมใช้เงินชั่วโมงนั้นอ่ะโดยที่ผมสวนเลยอ่ะผมซื้ออย่างเดียวเลยอ่ะ นกแต่ละตัวผมซื้อกรงแต่ละใบผมซื้ออย่างเดียวเลยซื้อสวนอย่างเดียวเลย ผมไม่กลัวครับ
มัน
ก็ได้ค่าเสียผมคิดอย่างนั้น
เพราะเรารู้ต้นทุนมัน
สิ่งที่เราชอบ
เราซื้อในสิ่งที่ชอบ
อยู่แล้ว
ใช่ครับ
เรารู้ต้นทุนมันอยู่แล้วถึง
ใช่ใช่ เรารู้มูลค่าจริงของมันอยู่แล้วเออ
ใช่ ถึงที่ดันเป็นของที่ชอบอีกของที่ลุ่มหลงอีกเข้าทางเลยราคาลดอีก
อ่าครับ ครับ ใช่ถูกต้อง
มันจะมีโอกาสดีๆอย่างนั้นอีกสักกี่รอบ
ใช่ใช่ครับ
นึกว่าออกไหมพอมาตอนเนี้ยไม่มีใครมาขายราคานึงกันแล้ว
ไม่มีแล้วครับยิ่งตัวเนี้ยแต่มัน
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
แต่ซื้อช่วงนั้นมันก็ต้องคิดเยอะมากเหมือนกันนะ
ไม่เหมือนยุคสมัยก่อน
เพราะเงินเรามันก็ไม่ได้หา
ใช่ใช่
เออ
ง่ายเหมือนตอน
ครับ
มันทุกอย่างมันหยุดหมดอ่ะ
นี้ไงใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
มันเละหมดเลยอ่ะคือตอนนั้นอ่ะโควิดมันเละหมดเลยใครก็ไม่อยากใช้ตังค์หมด
เข้าใจ อืม
ทุกคน save ตัวเองหมดหนีตายหมด เพราะยุคสมัยนั้นนะครับหนีตายหมดแต่ผมเป็นคนที่ว่าสวนอย่างเดียว
แน่นอนจริงๆแน่นอนจริงๆพี่นุช
ครับ เราเป็นชอบแบบกล้าได้กล้าเสีย
อืม
วัดดวงไปเลยอย่างนั้นนะครับแต่เราสิ่งเราชอบด้วยเราคิดว่าเฮ้ยกูก็ไม่น่าจะตายพรุ่งนี้ ถูกไหมครับเราก็ชอบซื้อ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 
แต่
อย่างน้อยโควิดมันก็7 วันอะกว่าจะตายอะ
ไม่แต่ตอนนั้นน่ะมันเหมือนความมืดที่ยังไม่เห็นแสงสว่างตรงปลายอุโมงค์
ใช่มันยังไม่รู้ว่ามันจะหมดเมื่อไหร่
แต่วันนี้ พอเห็นแสงสว่างแล้วผมคิดว่าเป็นการลงทุนที่แม่งโคตรคุ้มค่าเลย
ครับ ครับ
นอกจากได้ความสุขมาเรายังได้อย่างอื่นเข้ามาอีก
ใช่ครับ
อันนี้สุดยอด
บางคนมีตังค์นะ แต่ไม่กล้า ไม่เป็นเจ้าของที่ครอบครองได้ ถูกไหมครับไม่กล้าลงทุนไม่กล้า
มีตังค์แต่ใจไม่ถึง
มีตังค์ใจไม่ถึง
อืม
ได้แก่นั่งมองอย่างเดียวแต่เรามีโอกาสแล้วครับเราอย่าให้โอกาสนั้นหลุดไป
อืม อืม
เมื่อกี้ไอ้มงคลตอนนี้มาพูดถึงไอ้
ก็เหมือน
มาถึงเจ้าเพชรนกตัว
เจ้าเพชร
เจ้าเพชร
ต่อไปอืม
ก็ได้จากสามกษัตริย์เนี่ยพี่นินก็แบ่งให้มาเล่น
อืม
ตัวนี้กินที่หนึ่ง50-60ไฟแล้วมั้ง
50-60 ไฟ
ครับที่หนึ่งหมดเลย
มาจากใต้เหรอครับตัวนี้
นกที่เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นลูกผสมในความคิดผมในการที่ผมเคยเลี้ยงลูกผสม
อืม
และนกตัวนี้ไปหาดใหญ่ไปอยู่ที่ติ๊กเชียงใหม่
อืม
ติ๊กเชียงใหม่ขายให้มากับพี่นิน
อืม
แล้วยุคสมัยนั้นเขาขายเขาขอซื้อแก1.5 ล้านแกไม่ขาย
นกตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ซื้อมา350,000
อืม ก็เพชร
ครับ แล้วขาย1.5 ล้านแกไม่ขายยุคสมัยที่มันเฟื่องฟูมากที่สุดเลยยุคนั้น
อืมอืมอืม
พอช่วงหลังมัน drop มาผมก็ลูกเพิ่งคลอด
อืม
ก็ไม่มีเวลาก็ขายให้คนนู้นก็ตีเสี่ยวเลยอะ
อืมอืม
ตีราคาแบบตั๋วแบบเสี่ยวอะ
อืม
5-6 หมื่น6-7 หมื่นอย่างเนี้ย
อืม
ผมก็เป็นคนเก็บอยู่แล้วเฉยๆ
อืม
นิ่งๆอยู่แล้วก็เก็บเลี้ยงเนี้ยจนพี่นิมแบ่งให้ก็เลี้ยงจนทุกวันนี้ก็เล่นอยู่ ก็กินที่หนึ่งบ้างเราช่วงนกมันเพิ่งหายไข้มา
อืมอืม
แล้วเสียงมันก็ drop ไป
อืมอืม
พอที่บอกให้กินวิตามินอันเนี้ยมันก็ฟื้นขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนี้มันเริ่มดีขึ้นเราต้องเอาใจใส่มันอะ
อืม อืม แต่ฟังดู
แต่ความเหนียวความเก่งมันยังเก่งอยู่
จากน้ำแกนเขาน่าจะเป็นนกที่มีอายุที่สุดในบ้านแล้วมั้ง
ผมว่าน่าจะประมาณนั้น
แก น้ำแกนมันแก่จริงๆมันแตกแบบ
มันแข่งได้ตั้งแต่ลูกนกนะ
ตัวเนี้ยนะฮะ
แข่งตั้งแต่นก1 ปีนะปีกว่านะ ผมคิดว่า
แสดงว่าพี่นุชรู้จักตั้งแต่เจ้าของคนแรกเลยเหรอครับ
เจ้าของคนแรกชื่อติ๊ก
อืม
เชียงใหม่และผมก็ประเมินว่าตัวนี้นะน่าจะเป็นลูกผสมเพราะมันร้องไม่เหมือนชาวบ้าน
อืม อืม อืมอืมอืม
เวลาเสียงมันร้องออกมาเพราะผมเคยเล่นนกเสียงออกมาใช่เสียงไม่เหมือนชาวบ้านเขา
มีเอกลักษณ์เสียงเขามีเอกลักษณ์จริง อืมอืมอืม
ลูกผสมมันจะร้องแตกต่างกับชาวบ้านเขา
อืม
ครับ
แล้วผลงานมาอยู่กับพี่นุชนานยังครับตัวนี้
นานแล้วก่อนมงคลอีก
ก่อนมงคลอีก
ครับ
อืม
หลายปีแล้ว
ก็เป็น10ไหมน่าจะร่วมอืม
ได้ครับเป็น10ตั้งแต่ลูกผม9
อ่ะ
ขวบมันมาก่อนลูกผมอีก
อืมแล้ว
ครับ
อายุเขาตอนนี้ครับ10 กว่า
10 กว่า10
20
กว่าผมว่าประมาณ
คือตอนได้มาก็เกือบ10แล้วใช่ไหมฮะอายุมัน
ได้ครับพี่
เออ
แล้วทีเนี้ยมันแข่งได้ตั้งแต่ปีกว่าแล้วนกอ่ะ
แล้วมันอยู่กับเราอีก9 ปี
ใช่ก็10 ปีครับพี่มันอยู่กับผมอ่ะ
อ่า
10 ปีได้แล้วพี่
มาถึงพระเอกอีกตัวหนึ่งตัวนี้ขวัญใจผมเลยผมชอบผมมาถึงผมฟังแต่ตัวนี้อย่างเดียวเสียงชับชับ แน่นแน่น
ครับ
ปักปัก48แน่แน่48 ธรรมชาติเจ้าซูป้า
ใช่ ซูป้า
ซูป้านี่ชื่อเดิมชื่อ
ชื่อนมเปรี้ยว ผมบอกเลยในการนี้ปกติผมไม่บอกใครเพราะผมถือว่าผมซื้อมาผมไม่ได้แบบลักลอบอะไรกันมา
นม นม โอเค นมเปรี้ยวนี่ชิบู
ใช่ครับ
อืม แล้วมาอยู่นี่เป็นซูเปอร์
เปลี่ยนเป็นซูเปอร์เขาบอกครับเปลี่ยนชื่อผมก็นั้นรถโตโยต้าออกมาใหม่
อืม
มันแรง
อืม
ซูเปอร์ใช่ไหมครับสีแดงซูเปอร์แล้วก็ เราก็ขายโตโยต้าแล้วมันเพิ่งออกมาใหม่ได้ในช่วงที่รถซูเปอร์ออกมาด้วย
อืมอืม
แล้วนกตัวนี้มันใส่กรงแดงอย่างเดียวปีกอินทรีแดงอย่างเดียว
ซูเปอร์ ถ้าออกมาสมัยนั้นก็จะเป็น20 ปีแล้วนะ
ไม่ซูเปอร์ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดตัว3.5
อ๋อเอาตัวใหม่
ล้าน 4 ล้านเนี่ย
อ๋อที่มันเปลี่ยนชื่ออ๋อโอเค
ใช่ครับ
ซื้อไปขับ
<laughs> 5 ล้าน
ซื้อรถแถมนกนะซื้อรถแถมนกอ๋อพี่นกบอกได้ก็จัดเลยได้ตัวนี้เลยนะ
เออ
ราคาเดียวกันทั้งนกกับ
เออ
อ๋อไอ้
รถ
ครับ
นี่นกราคาใหม่เลยเนี่ยของวงการเลยเฮีย
รุ่นใหม่
แต่มันร้อง
แต่ตัวเนี้ยตัวนี้ร้องแน่นหูผมว่าตัวนี้แน่นหูผมชอบนกแบบนี้ผมชอบสไตล์แบบหนักๆฟังแล้วถูกใจเลยแหละ
แน่นหูครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
อืม
แต่พอยุคที่บอกนะครับว่ายุคมันเปลี่ยน กรรมการชอบแบบนู้นแบบนี้การแยกแยะเนี่ยจะให้ได้100%ตามที่ใจเรามันไม่ได้
อืม
ใจเขาใจเราความชอบไม่เหมือนกัน
อืม
เราต้องเล่นตามที่ปัจจุบันเขาต้องการ
อืม
อย่าเล่นตามใจเราถ้าตามใจเราอย่าไปแข่งเลย
อืม
มันไม่ได้ดีอะครับ
ถ้าปัจจุบันต้องการต้องเจอตัวนี้ครับเจ้าเพี้ยน
อ่า
ตรงสเปคปัจจุบันเลย
ใช่ครับมันปัจจุไอ้เจ้าเพี้ยนเนี่ยตั้งแต่เมื่อก่อนมันปัจจุบันเนี่ยตรงเป๊ะหมดเลย
โอ้ย13
ใช่ครับ
เจ้าเพี้ยนได้มาจากไหนครับตัวนี้
ได้มาจากโกติแซมลี่
โห
อ่าวลึก
เซียนเก่าทั้งนั้น
ครับ
นกที่แบ่งมาแต่ละตัวนี่ดูที่มา
ใช่
มาจากเซียนเก่าทั้งนั้น
ครับ
แล้วโกตีนี่ก็สายแข็งด้วย
สายแข่งด้วยโกติบอกเอ้ยตอนนั้นผมซื้อกรงใบนึงไอ้โกเสกเนี่ยปีกินซีซื้อกรงเสร็จปุ๊บก็ไปกระบี่ไปนอนบ้านโกติก็นู่นนี่นั่นก็ซีกันสนิทกันกับโกติวันนี้ก็โทรคุยกัน
อืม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  อืม ครับ อืมอืม
แล้วก็บอลมันก็ไปเอาไอ้เจ้าโก้ยมา
อืม
ตอนนั้นเราไปชุดก่อนแล้วเราไปล้วงมาก่อนแล้วโกติเริ่มไอ้เจ้าโก้ยนั่นอ่ะ
จาโก้ยใช่ไหมตอนนั้นจาโก้ยจากโก้ยก็ดัง
ใช่
อืม
แล้วทีเนี้ยโกติบอกเอ้ยมึงชอบก็เอาไปดิ มึงชอบก็เอาบอกเอ้ยโกติเดี๋ยวผมขึ้นไปแล้วผมโอนตังมานะ มึงชอบแล้วถูกใจแล้วค่อยโอนตังมา
แบ่งมานานนี่ครับตัวนี้
โอ้โหเป็น10แล้วครับ
เป็น10เหมือนกัน
ครับ
โอ้อยู่
กินที่หนึ่งเป็นว่าเล่นเลยแมตช์แสนมันก็กิน
แต่เป็นนกเก่ง
นกเก่ง
นกเก่ง
คือตัวเนี้ยที่พี่นุชบอกว่ามันเหมาะกับกฎกติกาสมัยเนี้ยตัวนี้มันเป็นนกน้ำทะลุ
เล็กเล็กน้ำ
ถูกต้องครับ
น้ำทะลุ
แทง
เล็กน้ำแทง
เล็กเต็มนะไม่ใช่เล็กเล็กเต็มนะแต่
น้ำทะลุเลยอ่ะ เล็ก
ใช่ครับ
ว่าน้ำมันแทง
เล็กเต็มเลยอ่ะน้ำมัน
น้ำมันแทง
เล็กเต็มน้ำแทง
ทะลุ
ถูกต้องครับที่บ้านอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นตัวที่เสียงเล็กที่สุด
อืม
เสียงเล็กที่สุดแต่เวลาร้องอ่ะมันตะเบ่งเสียงเข้าไป
อืมมันใส่เต็มข้ออ่ะอืม
ใส่เต็มข้อปุ๊บพอยุคสมัยนี้24 23แล้ว ถ้าเล่นเลท47ปัจจุบันเนี่ย
อืม
สมัยก่อน
ถ้ามันร้องอย่างนี้สม่ำเสมอนะ
เราเรียกว่าเล็กปีนกลางเล็กปีนเล็ก
ครับ
ไม่หรอก
เต็มปีน
อันนี้ที่ผมเข้าใจแล้วผมเห็นมันหลายสนามนะ พวกยิ่งสนามใหญ่ๆกว้างๆนะนกที่ร้องแบบเบอร์48ธรรมดาหรือ48ธรรมชาติอย่างเงี้ย เวลาเขาร้องอ่ะเสียงมันจะบวมออกข้างไปอย่างงี้
เสียงมันหาย
เสียงมันหายออกข้างไปอย่างงี้
ครับ
มันต้องถอยไปฟังไกลมาก
แต่ ถ้าเป็นพวกน้ำทะลุอ่ะเสียงมันโป้งเข้าหน้านี้เลย
เสียงแหลมมันพุ่ง
ใช่
มันแทงเข้าหูเลย
ไม่ก็ไอ้นั่นน่ะมันถูกต้องอยู่แต่เหมือนกับที่ผมบอกว่าปัจจุบันเนี่ย
อืม
กรรมการเนี่ย มันไม่ได้แบบฟังเจาะจง มันเอาที่แทงออกมา
เขาฟังแต่น้ำเขาไม่ได้ฟังแกน
ไอ้ใช่มันไม่ได้ฟังองค์ประกอบทุกอย่าง
อืมอืม
มันฟังแค่เอ้ยมึงร้องมาแค่นี้
อืม
มันเอาแค่เฉพาะแหลมแหลมแทงแทงออกมาไม่เสียงโทนกลางกว้างอะไรเนี้ยมันไม่ฟังแล้ว
อืม อืม
จะไพเราะจะไม่ไพเราะไม่เอามันยาวๆอย่างเดียวมันต้องการแบบนั้นแล้วและเราต้องเล่นให้ตามยุคที่มันต้องการ
ต้องเขาเรียกทันกับกฎกติกาและก็กระแส
เราต้องอยู่ในสนามตรงที่ที่เขาต้องการ
นิยม
ทัน
นะครับ
อืม
กรรมการว่าสั้น
ท่านกรรมการ
อืม
เมื่อก่อนนะไอ้เพี้ยนกับเก้ายอดเนี่ยเก้ายอดเนี่ย
อืม
ตัวเนี้ย1 2 1 2 3 1เนี่ยมันติดคู่กันตลอดคู่เนี้ยไปกินตลอดเลย
ครับ
ไม่ไอ้เก้าก็ไอ้เพี้ยนที่หนึ่งที่สองเนี่ยมันเบียดกันเลย1 3 1 2เนี่ยครับ
อืม
คู่เนี้ยมันควัดกันคือได้ทั้งคู่เวลาแข่งกินทั้งคู่อ่ะ
เราคุยมาสี่ตัวนะนี่คือนกอายุหมดเลยนะ
ครับ
หลักแบบ10 ปี15 ปี up หมดเลย
ใช่
up หมดเลยเฉพาะอายุกรงเลี้ยงนี่ก็9
ครับ
ปี10 ปีก่อนหน้านั้นอีก
ใช่ครับ
อืม มาอีกตัวหนึ่งตัวท้ายเนี่ยที่พี่เจตประทับใจเนี่ย
ใช่ทีเด็ดทีเด็ด
ยืนน้ำตาปิบๆอยู่หน้าบ้านเนี่ยไม่ยอมเข้าบ้านสักทีนึงไงเมื่อกี้
นะฮะไอ้หลุย
เจ้าห
อ่
ไอ้หลุยหลุยห
ลุย
า
ลุย
ถือว่าเป็นน้องใหม่สุดใช่ไหม
ใหม่สุดเลยแกะกล่องเลย
อืม อืม
ตามมา3 ปีแล้ว
ใช้เวลาตาม3 ปี
ตามเวลาตาม3 ปี ตัวนี้เพิ่งเห็นแล้วก็เคยขอเขาครั้งแรกเขาก็ตกใจเขาไม่ให้เขาคิดว่าเอ้ยคงไปได้ดีนู่นเนี่ยเขาก็หวงอยู่พอเราจิ้มตัวไหนเขาก็ไม่ให้จิ้มตัวนี้ก็ไม่ได้ตัวนี้ก็ไม่ได้
ส่วนตัวรู้จักกับเจ้าของอยู่ไหม
รู้จักกันก็กินไปอยู่ด้วยกันพาเขาให้หุ้นส่วนมงคลนู่นทุกอย่างเขาก็ได้กินอยู่ตลอดก็อยู่ในเซตเดียวกัน
อืม อืม อืม
แต่ทีเนี้ยณวันนั้นมั่งวันที่แผ่นดินไหว น่าก็เขาจะเบื่อแล้ว
28 มีนาที่ผ่านมา
น่าจำได้นั่นแหละครับโทรไปตอนกลางค่ำพอดี
ครับ
บอกไอ้พี่ขอแบ่งน้องว่าตัวไหนเขาบอกตัวนี้ก็เอาไปดิก็บอกมาเอาดิก็ขอแบ่งเขาไป
บทจะได้มันก็ได้ง่ายๆนะ
บทจะได้ก็ได้ง่ายเหมือนกับเราชอบส่วนตัวอยู่แล้วจะดีไม่ดีไม่รู้จะอาการเป็นยังไงไม่รู้เราซื้อ ผมชอบเสี่ยงดวงเหมือนนะชอบวัดดวง
ตามมา 3 ปีไม่ให้แต่วันนั้นจะให้
นกเลือกนายอ่ะ
ดีจะให้เลย
เลย
นกเลือกนายอ่ะ
ใช่
แผ่นดินไหววันที่28วันที่27ไอ้นกนี่บอกกับเจ้าของเก่าบ้านพี่นุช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  อย่างเงี้ย
ครับ
จนหลอนในหูเจ้าของยอมขาย มาบ้านพี่นุช
ดาวรุ่ง
นกดาวรุ่งเขานะเขาบอกผมว่านกดาวรุ่งแต่ผมว่าถ้ามาอยู่กับผมผมเอาไปแข่งเสียงสบาย
ครับดาวรุ่ง ปากเบาทันยุคทันเหตุการณ์สมัยนี้
ที่สำคัญ5ตัวเนี่ย ฟังคือมีหวายทุกตัวหวายพิเศษด้วย ทุกตัวถามพี่นุชทำไมต้องเก็บนกหวายเล่นเสียงทอง
ครับ
เพราะว่า
ให้ที่บอกให้ทันยุคทันเหตุการณ์ ไม่มีหวายเอาเราเรียนตรงๆครับว่า
ไม่มีหวายคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
คุยไม่รู้เรื่อง พอร้องเพลง 5ไปสั้นอย่างเดียวไป 4-6อย่างเดียว
<laughs> อืม อืม
ถูกไหมครับพอร้องปุ๊บบางทีเขาดูไม่ทัน หรือ นกมันดูหลังดูหน้านู่นนี่นั่นก็ตีครับบางที คนเล่น นก2ตัวบางทีเขาก็ดูไม่ทันบางทีหลายๆอย่าง
อืม
เราก็ไปโทษอะไรเขามากไม่ได้ เราก็ว่าเราดีก็ไม่ได้มันต้องแบบครึ่งๆกัน
ดูไม่ทันจริงๆหรือแกล้งดูไม่หยอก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 
อ่ะ
ต่อเรื่อง
นี่เขาไม่อยากให้มึงมาถ่าย
เออ
ไอ้
เออใช่
เหี้ย
ไม่ก็อยากถามไงไม่เพราะบางที่อ่ะเข้าใจว่าดูไม่ทัน
เขารู้สันดานมึง
อืม
แต่บางที่อ่ะแกล้งดูไม่ทันก็เลยอยากจะบอกพี่ๆคนที่ ตัดสินนะเนาะว่า
ครับ
บางทีอ่ะนกอ่ะมันร้องยังไงก็ต้องให้มันอย่างนั้นอย่าไปโกงมันเลยแค่นั้นเองนกมัน
อื ม
ผมมาที่บ้านเนี่ย ผมยังไม่เห็นสักดอกเลยนะที่นกเขาร้องไม่ดีอ่ะเวลาดอกมันมาเต็มข้อนี่คือแบบ คือคะแนนมันมีอยู่แล้วอ่ะแล้วที่สำคัญ คนเล่นนกสมัยเนี่ยมันฟังเป็นกันทุกคนพี่
ถูกต้องครับฟังเป็น
โหยิ่ง นกเราเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่านกเราร้องยังไง
ใช่ไหม อืม
อ่า
ยิ่งเดี๋ยวนี้
แต่ถ้าไม่ดีเราก็ไม่บี้ไม่เอาแต่ว่า
ผมไม่เอาเข้าบ้านนกถ้าไม่ดีจริง
ใช่
อืมอืม
ผมเป็นคนไม่ซื้อนกสเปะสปะซื้อเข้าบ้านอ่ะ
อืม
ราคาไม่ใช่ประเด็นมัน
อืม
จะถูกหรือจะแพงถ้าไม่ดีจริงผมไม่เอาเข้าบ้านต้องมีดีอยู่อย่างนึงผมเอาเข้าบ้าน
อืม
เพราะผมบอกแล้วว่าผมเลี้ยงคุณภาพ
มันเป็นไปได้ไหมครับเหมือนกับว่าเขามีเพลงอยู่สักเพลงอยู่ในหัว คือถ้า
แล้วเขาอยากได้เพลงนี้เหรอ
เขาอยากได้เพลงนี้พอมันไม่ใช่เพลงนี้หรือต่างจากมันก็เลยเหมือนแบบ มันไม่ใช่อะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่า
ไม่แต่ผมชอบอย่างหนึ่งนะที่บอกว่านกที่บ้านมีหวายทุกตัวแต่ผมมาเนี่ยแม่งร้องหวายน้อยมากนะ
อืม
ครับ
เพราะโดยส่วนตัวเองอะผมก็ไม่เห็นว่ามันเพลงหวายแม่งจะดีกว่าหัวฮกตรงไหนหรือหวายแม่งจะไปดีกว่าก๋วยเตี๋ยวตรงไหน
ใช่นี่ไงอย่างที่พี่หนุ่ยบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าเพลงในฝันหรือเพลงในอุดมคติของ
อืม
ใช่ครับ
เขา น่าจะเป็นเพลงนี้แต่ทีนี้พอนกคุณร้องมาไม่ใช่ร้องไม่ดีนะร้องดีแต่ไม่ใช่เพลงที่ฉัน
อืม
ใช่ครับก็ที่บอกว่าเราเล่นให้เข้ายุคเข้าสมัย
ชอบ
มุมมองแต่ละคนอ่ะมันชอบไม่เหมือนกัน
แต่ทีนี้
เราพูดเป็นกลาง
ผมอยากจะเสริมเลยคือ เพลงนกหัวจุกอะครับ
ๆอืม
มันไม่ใช่มีดีแค่เพลงเดียว
ใช่ถูกต้องครับ
เข้าใจใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันมีเพลง
เอาเพลง และที่สำคัญ อ่ะผมยกตัวอย่างเลยอันนี้ไม่
พี่พนมสวัสดีครับ
อันนี้ไม่อันนี้นะไม่ต้องดราม่ากันนะแบบยกตัวอย่างอันนี้ไหนๆได้คุยกันละคนเล่นด้วยกันน่าจะเข้าใจกันมาก
ครับครับ อ่า
ครับ
คือร้องลากหวายมาเนี่ยนกตัวหนึ่งร้องลากหวายก็ไม่ได้หมายความว่านกอีกตัวหนึ่งที่ร้องหัวคกจะร้องไม่ดีหรือร้องไม่เพราะเท่าที่ร้องลากหวายเพราะอย่าลืมนะ
ครับ
ในความละเอียดของสำนวนเพลงลากหวายมันมีทั้งชิดทั้งยืดทั้ง เยอะมาก
ใช่ใช่ครับ
อย่าง
เยอะ
มันไม่ได้
เนี้ย
มากพี่
หวายที่แม่งมีเม็ดเป็นช่องไฟทุกตัว
ใช่
ใช่พี่เจตอย่างเนี้ยครับอันเนี้ยทุกเราพูดถูกหมด
อืม
แต่กรรมการบางคนอ่ะมันความละเอียดอ่ะ
เขาแยกไม่ออก
มันไม่ได้แยกแยะเหมือนยุคสมัยก่อน
อืม
พวกนี้ร้องยาวอย่างเดียวมันฟังเป็นอย่างนั้น มันไม่ได้แยกแยะว่าเอ้ยช่องเสียงนู่นนี่นั่นเขาไม่ได้แยกแยะแล้วเหมือนที่แบงค์บอกว่า โป้งกับแทงเนี่ย
อืม
แทงคะแนนมาก่อนแล้ว เพราะมันฟังง่ายเพราะเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้แยกแยะเหมือนคนยุคสมัยกรรมการยุคเก่า
อืม
ใช่เดี๋ยวนี้ก็ที่ผมบอกว่าเราเล่น ให้เขาที่ชอบแล้วกัน
เข้าใจ
ถ้าเราอยากจะแข่งนก
แล้วมันก็เหมือนกับที่ ไม่เล่นกงชัยยุทธแล้วปล่อยไปหมดแล้วไม่ได้ใส่แข่งแล้ว
ปล่อยหมดเลยครับไม่มีเลยสักใบที่บ้าน
มาเล่น ฝั่งมุก
เล่น
กงตรัง
ก งตังเล่นพวกนี้หลังคาล่มเพราะว่ามันเท่ากับนกเสียง
หลังคาล่มแบบเนี้ย อืม
แล้วเสียงพวกนี้จะได้เปรียบ
อืม
เสียงมันจะก้องออกมา
เออ
แต่ชัยยุทธมันร้อง
เสียงมันจะหายไป
โล่งๆ เสียงมันจะหาย
มันไม่ทึบอ่ะ
มันไม่ทึบมันไม่ก้อง
อืม
ก็คือนกตัวเดียวกันเนี่ย
ออกมามันเพิ่มขนาดเสียงนกตัวเดียวมันเพิ่มขนาดเสียงขึ้นมา
นกตัวเดียวกันใส่สปอร์ตไปได้เท่าไหร่
ครับ 46 22 24ถ้าใส่มุกมา24
ถ้าใส่มุกไป
23 23 24ก่อนแล้ว มันปรับปรุงตรงนั้นจริง
ใช่เอากรงมันดีไงกรงมันเสียง
มันช่วย
ๆน่า
กล้อง
ใช่มันช่วยมันช่วยส่งมันช่วยส่งมันช่วยขับให้
เสียงมันช่วย
ใช
นั่นนะครั่บ
นกมันร้องเต็มที่
ใช่
เลยก็ต้องนั่นนะครับไม่ใช่ว่านู่นนะมานะคือ ผลสุดท้ายเราเล่นเราขายทิ้งให้หมดเลยดีกว่า
อืม
แล้วถ้าเกิดมุกฝังเต็ม
<laughs> มุกหวัง
48มา
ครับ
บ้ามันอยู่ที่ตัวนก
ไม่ได้ที่ดู
อ๋อ
ต้องดูที่
น้อง
ใช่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 
นกดิปะโท ดูที่นกเป็นหลักเอานกมาแข่งกันน่ะ เนอะนี่คือแค่แนะนำตัวนกนะ
อ่า
นี่ยังไม่รวมถึงเทคนิคดีๆนะ แล้วก็สิ่งดีๆหรือเคล็ดลับน้อยๆที่พี่นุชอยากจะฝากให้เพื่อนๆทางบ้านนะเดี๋ยวเราขอเบรกกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันอีกครับ
ครับผม
ด้านหน้าเราเนี่ยครับ5ใบกรงเซฟ5ใบ ก็คือประจำตำแหน่งของนกแต่ละตัวเลย
ครับ
เจ้าหลุย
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 หลุยวิตตอง
นี่ขวาสุดนี่เจ้าหลุย นกใหม่สุดก็รับแขกมาก่อนเลย อยู่หน้าบ้านเลย ส่วนตัวต่อมานี่เจ้ามงคล
มงคล
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง
ครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมมิตรภาพติดปีกขอบคุณครับ
คุณครับ
คบกันไม่ต้องมีชนชั้นพวกเราเป็นพ้องกันทางนั้นมิตรภาพติดปีก มิตรภาพติดปีก